ต้องแปลอ่านเนี่ย อ่าสหบุพบทพหุพหิสมาส อ่า พหุพหิที่มีสหเป็นบทหน้านี่แทบไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมไปเขียนไว้ <laughs> ไม่ต้องต่อ สหเป็นบทหน้าแสดงว่าอะไรในรูปวิเคราะห์ของสมาสนี้ต้องมี สหเป็นบทหน้าตลอดไงพอจับเข้าได้แล้วนะ ให้เรียง สหศัพท์เป็นบทหน้า ในรูปวิเคราะห์ให้เรียงสหศัพท์เป็นบทหน้าเพราะว่าสมาสนี้เขาบอกว่ามี สหเป็นบทหน้า สองนามนามตติยาวิภัตติเอวจนะ เขานิยมเป็นเอวจนะนะครับ แจกตามลิงและกาลันของตนเรียงไว้หลังสหศัพท์ถามว่าทำไมตรงนี้ถึงบังคับตติยาวิภัตติ ทำไมถึงบังคับตติยาวิภัตติ เพราะหลักสัมพันธ์เขาบอกไว้ว่า ศัพท์ที่จะสัมพันธ์เข้าเข้ากับสหศัพท์ก็คือสหทัสห สหัตถตติยาวิภัตติบังคับเลยว่าต้องเป็นตติยาวิภัตติ วิภัตติที่จะสัมพันธ์เข้ากับสหหรือสัตทิงได้นั้นต้องเป็นตติยาวิภัตติ แล้วก็เมื่อเราไปเรียนหลักการแต่งเขาจะบอกอีกว่า ตติยาวิภัตติถ้าใช้กับสัตทิงจะเรียงไว้หน้าหรือหลังสัตทิง หน้าสัตทิง ถ้าใช้กับสหให้เรียงไว้หลังสหเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเมื่อมีสหบทหน้าบทต่อมาที่จะต่อจากสหก็คือตติยาวิภัตติหลักเกณฑ์ของการเรียนตติยาวิภัตติกับสหให้เรียงไว้หลังสหศัพท์ เนี่ย ต่อมานะครับยะศัพท์เป็นปฐมาวิภัตติไม่ใช่อย่างอื่นแล้วนะครับ ยะศัพท์เป็นปฐมาวิภัตติแจกตาม อัญญบท แจกตามอัญญบท เรียงไว้ต่อจาก สหศัพท์นะเรียงไว้ต่อจากสหศัพท์ เนี่ยนะ แล้วก็กริยาขยาดคือวัตติมีติต่อท้าย ใช่ไหมก็เป็นสหรัญญายาวัตติติใช่ไหมเนี่ยเป็นวัตติติมี วัตติมีติต่อท้าย เรียงไว้ต่อจากยะศัพท์ ห้าในบทสำเร็จให้รวมสหศัพท์กับนามนามตติยาวิภัตติเข้าด้วยกัน เอาเฉพาะสหกับตติยาวิภัตติลบหาที่ สหศัพท์ ลบหาที่สหศัพท์ ลบ วิภัตติของนามนามทิ้งชักเข้าหารูปเดิมแล้วแจกตามลิงของอัญญบทนี่นะฮะ สมาสนี้ สำเร็จแล้วเป็นคุณนามเมื่อแปลต้องเพิ่มอัญญบทขึ้นมามีคำแปลว่าผู้เป็นไปกับด้วย ผู้เป็นไปกับด้วยทุกครั้งนะ ทีนี้ก็ดู เขาบอกว่าเนื่องจากว่าสมาสนี้เป็นสหบุพบทคือมีสหอยู่หน้าในรูปวิเคราะห์ก็วาง สหไว้หน้า สหปุเตนะสหลัญญาสหมัชเฉเรนะใช่ไหมสามอันเลย เหมือนกัน แล้วก็เมื่อเรียงสหเสร็จให้ตามด้วยตติยาวิภัตติเรียงไว้หลัง สหเรียงไว้ต่อจากสห แล้วก็นามนามนี้ เป็นลิงอะไร เป็น กาลันอะไรให้แจกตามลิงและกาลันของตนเองปุตเตนะเป็นปุงลิงเป็นอากาลันเป็นปุตเตนะรัญญาแจก ตามราชศัพท์ ก็มีรูปเป็นรัญญา มัชเฉเรนะเป็นนปุง นะครับ ความตนีก็แจกตามกุละอย่างเงี้ย ส่วนบทหลัง ให้เป็นไปตามอัญญบท ใช่ไหม เรียงไว้ต่อจากตติยาวิภัตติเมื่อ อัญญบทเป็นปุงลิงก็เป็นโยอัญญบทเป็นอิทธิลิงก็เป็นยาอัญญบทเป็นนปุงก็เป็นยัง ส่วนต่อจากยะศัพท์เนี่ย ให้เป็นกริยาตัวเดียวมีอิติต่อท้ายคือ วัตตีติวัตตีติสามอัน บทหลังเอาสหกับตติยามาต่อเข้าด้วยกัน ใช่ไหมครับเป็นสหปุเตนะ แล้วก็ ลบหะที่สหเหลือแต่สะใช่ไหมครับส่วนตติยาวิภัตติที่ศัพท์นามก็ลบทิ้งไปด้วยชักเข้าหารูปเดิมก็เป็นสะปุตตะใช่ไหม เมื่ออัญญบทเป็นปุงลิงก็ประกอบเป็นปุงลิงลงสี่เป็นหมายพัดเป็นสหปุตโต ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะฮะเป็นสหรัญญา ยาวัตตีติเป็นสห เป็นสหสลาจริงๆต้องเป็นสหสลาชา แต่ตรงนี้เขาลงอีกาปัจจัยซ้ำไปอีกเพื่อให้เป็น คุณนามชัดเจน นะครับลงอีกาปัจจัยอีกาปัจจัยนี่ถามว่าตัดทิศหรือเปล่าไม่ใช่ อีกาปัจจัยอีกาปัจจัยเนี่ยเป็นเครื่องหมายของอิทธิลิง เพราะคำว่าราชานั้นเป็นอาอยู่แล้ว มาคันจะบอกว่าราชาเป็นอิทธิลิงก็ไม่ใช่อีกเขาจึงลงอีกาปัจจัยเป็นเครื่องหมายอิทธิลิงซ้ำลงไปอีก เครื่องหมายของอิทธิลิงก็มีอามี อา อี อีนีอีกา สี่คำ อา อี อีนีอีกา อีกานะไม่ใช่อีกา นะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ มาสมัชเฉเลนะยังวัตติติสมัชเฉลังก็เหมือนกัน อ่า อานะครับ นะ เครื่องหมายอิทธิลิงนะครับก็มี อ่าอันไหนที่เป็นอาเนี่ยให้แปลงเป็นอา ตรงไหนที่เป็นอีวงลิงเป็นอีพอต้องการให้เป็นอิทธิลิงให้เป็นอีนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่เป็นอีปุงลิงเช่นเศรษฐีเงี้ยให้ลง อีนี ตรงไหนที่เป็น อาอยู่แล้วปุงลิงที่เป็นลงท้ายด้วยอาเช่นราชาเนี่ยให้เป็น อีกาเนี่ยเครื่องหมายอิทธิลิง นะครับเครื่องหมายทีลิง R E E N อีกาไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเอาไปต่อท้ายศัพท์เลย อ่าเอาไปต่อท้ายศัพท์ พอได้ไหมฮะโครงสร้างของสหบุพบทพหุ ไม่ได้ก็ไปท่องนะหลักเกณฑ์ว่า ผู้เป็นไปกับด้วยบริวารนะ อ่าตั้ง ดูบทสำเร็จ สะที่เหลืออยู่คือสหะเมื่อสะอยู่หน้าในรูปวิเคราะห์ก็ต้อง อยู่หน้าเป็น สหะ นามตติยามาจากไหนก็มาจากตัวนี้แหละเพียงแต่ประกอบเป็น ตายาวิภัตเป็นสห ปริวาเรนะ ต่อไปเป็น โย เพราะว่าเขาลงด้วย ปริวาโล นะครับแล้วก็ต่อด้วย วัตตีติ มีติต่อท้ายเป็นสัปริวาโลถ้าเป็น สัปริสัปริวาราล่ะ อ่าเหมือนไหม เหมือนเลยสัปริวาเลนะโยเป็น ยาวัตตีติเหมือนกัน ถ้าเป็นสัปริ วารังสมมุติเป็นกุลังอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็น สหะเหมือนกันไหมเหมือนกันเลย ยาเป็น ยังวัตตีติเหมือนกันใช่ไหมครับโครงสร้างเขาจะตายตัว หรือไปดูศัพท์ว่า สจิตตะ กังสจิตกะเป็นชื่อของอะไร อาบัติอย่างหนึ่ง ที่ แกล้งต้องด้วย มีเจตนา ใช่ไหมสจิตกะอจิตกะ นักธรรมชั้นตรีสจิตกัง นะครับ อัญญบทที่จะต้องเพิ่มตรงนี้คืออะไร แสดงว่าเป็นนักปรุงอาตั้ง สห สหจิตเตนะ คือตรงนี้มักจะปรากฏอยู่ในบทสำเร็จแค่นั้นแหละนะครับใส่กะเข้ามาให้ดูเป็นคุณนามชัดเจนขึ้น อ่ายัง วัตตะ ตีติมีติต่อท้ายเป็นสัจจิตกังใช่ไหม เนี่ยหรือ อ่า อ่า สัพพุตโตเอาไม่อยู่ในแบบแล้วไม่เอา อืมอยู่เอา ฮะ อ่าเป็นสมาธิท้อง เราลองตั้งเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะงงเอาก่อนเอาใหม่ อ่า สาเจ สาเจ ตนาวงเล็บธรรมมา ธรรมทั้งหลายอันเป็นไปกับด้วยเจตนา อ้าวตั้ง สห เจตเนนะ เจตนาเจตนาเป็นไรลิง อ่าใจตาม กัญญา สหเจต นายะ ยาเหรอ อ่าเย วัตตา ตีตีวัตตาตีตีนะเป็นสเจตนาธรรมทั้งหลายเหล่าใดย่อมเป็นไปวัตตันติเนี่ย ขออภัยต้องเป็นวัตตันติ ธรรมทั้งหลายเหล่าใดวัตตันติย่อมเป็นไปกับด้วยเจตนา ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นชื่อว่าสัจเจตนาเป็นไปกับด้วยเจตนา นะฮะ จะสามจะแสดงเป็นรูปพหุวจนะก็ได้ สราคา สราคา นารี สราคานารี ฮะ อ่าเป็น สห ราเคนะข้อสำคัญต้องรู้นะครับว่าบทหลังเป็นไรลิงด้วย ยา วัตตะ ตีติ เป็น สราคา นะครับ นารีใดย่อมเป็นไปกับด้วย กิเลสเป็นเครื่องย้อม นารีนั้นชื่อว่า ผู้เป็นไปก็ด้วยกิเลสเป็นเครื่องย้อม พอได้ไหมครับ ได้นะ